สวัสดีครับ วันนี้จะพามาย้อนชมมือถือโนเกียอีกหนึ่งรุ่นนะครับผมนั่นก็คือ Nokia เจ็ดสองศูนย์ศูนย์ นะ ตัวนี้เป็นมือถือในรูปแบบฝาพับนะครับผมของโนเกียอีกรุ่นหนึ่งนะครับผม ตัวนี้จะอยู่ในซีรีส์เจ็ดนะ ซีรีส์เจ็ดของโนเกียก็จะเน้นความเป็นแฟชั่นโฟนนะครับผมก็คือออกแบบได้มีความทันสมัยนะ มีรูปทรงที่ดูเก๋ไก๋นะครับผม ไม่เหมือนใครนะ รุ่นนี้เปิดตัวในปี สองพันสาม นะครับผม ราคาเปิดตัวของรุ่นนี้นะ ไม่แพงด้วยนะครับผมอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะ ตัวเครื่องออกแบบมาได้เป็นแบบสี two-tone นะครับผม มีประมาณ หก คู่สีนะครับ แล้วก็รุ่นนี้มันเป็น feature phone นะ ไม่ได้มี โอ เอส อะไรนะ เดี๋ยวเรามาดูรอบตัวเครื่องกันหน่อยดีกว่านะครับผมว่า Nokia เจ็ดสองศูนย์ศูนย์ นะ มีอุปกรณ์อะไรมาบ้างนะครับ รอบตัวเครื่องนะ เริ่มจากฝาด้านหน้าของ Nokia เจ็ดสองศูนย์ศูนย์ ก่อนเลยนะครับผม ที่เราเห็นนะก็จะมีหน้าจอนะครับขนาดเล็กนะ เป็นหน้าจอแบบขาวดำนะครับผม เป็นขนาดความละเอียดนะ เก้าสิบหกคูณสามสิบหก พิกเซลนะครับผม ไว้สำหรับแสดงเวลาวันที่นะ แสดงการแจ้งเตือนนะครับผม หรือว่าแสดงเบอร์โทรศัพท์ที่กำลังมีการโทรเข้ามาหาเราเนาะ แล้วก็ถัดลงมานะครับผมจะมีกล้องของตัวเครื่องนะครับผมเป็นกล้องหลักนะ ความละเอียดเป็น สามแสน พิกเซลนะครับผม แล้วก็จะมีลำโพงเสียงอีกหนึ่งตัวอยู่ตรงนี้เนาะ ตัวนี้นะครับผมที่บริเวณฝาหน้านะ ตรงช่องตรงฝั่งนี้นะครับผมมันจะเป็นช่องสำหรับใส่ซิมการ์ดนะครับผมคือเราสามารถดันฝาขึ้นมาแบบนี้นะ แล้วก็เอาซิมการ์ดใส่เข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับผมซิมการ์ดไม่ได้ใส่อยู่ใต้แบตนะ ที่ด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ส่วนด้านซ้ายนะครับผมมันจะมีปุ่มเพิ่มลดเสียงนะครับผมอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้นะ เป็นปุ่มเดียวเนาะ แล้วก็ฝั่งด้านขวาด้านขวามือนะครับผมก็จะมีพอร์ตอินฟราเรดนะครับผมแล้วก็เป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องนะอยู่ฝั่งนี้ ที่ด้านล่างของตัวเครื่องนะครับผมจะมีช่องชาร์จนะครับผมเป็นแบบหัวใหญ่นะไม่ใช่เป็นแบบโนเกียหัวเล็กเนาะแล้วก็จะมีไมค์สำหรับรับเสียงสนทนานะ แล้วก็มีตัวช่องสำหรับเสียบต่อกับหูฟังนะครับผมโนเกียจะชอบใช้เป็นพอร์ตแบบนี้เนาะที่ด้านบนของตัวเครื่องนะครับผมมันก็จะเป็นบริเวณของตัวบานพับนะครับผมโชว์ให้เห็นแบบนี้เลยนะ แล้วก็ที่ด้านหลังนะครับผมก็จะเป็นพื้นผิวเรียบๆนะครับผมเป็นฝาหลังสำหรับเปิดเพื่อใส่แบตเตอรี่นะ แล้วก็จะเป็นลำโพงเสียงอีกหนึ่งตัวนะครับผมเครื่องนี้นะการออกแบบนะครับผมมันจะเป็นแบบ two-tone อย่างที่แจ้งไปเนาะแล้วก็วัสดุของตัวเครื่องนะครับผมบริเวณฝาที่เราเปิดได้นะ มันจะเป็นวัสดุคล้ายๆกับกำมะหยี่นะครับผมในตอนที่มันออกมานะถ้าถือสัมผัสนะมันจะมีความรู้สึกที่นุ่มๆหน่อยนะครับผมแต่พอเวลาผ่านไปนะมันก็จะเริ่มแข็งนะครับผมแต่ว่ามันก็ยังเป็นความรู้สึกที่ดีนะครับผมไม่ใช่เป็นพลาสติกแข็งๆเนาะเดี๋ยวเราเปิดเข้ามาดูด้านในนะครับผมด้านในก็จะมีหน้าจออีกหนึ่งตำแหน่งนะครับเป็นจอหลักนะเป็นขนาดนะครับผม หนึ่งร้อยยี่สิบแปดคูณหนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะ เป็นจอแบบสี่เหลี่ยม จัตุรัสเลยนะครับผม เป็นหน้าจอแบบ ที เอฟ ที นะ ความละเอียดของหน้าจอไม่สูงมากนะครับผม แล้วก็สีที่แสดงได้ก็แสดงได้ หกหมื่นห้าพัน สีนะครับผม ก็ หน่วยความจำของตัวเครื่องนะครับผมให้มาอยู่ที่ สี่ เมกนะ ไม่สามารถที่จะเพิ่มตัว micro เอส ดี card ได้เนอะ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะน้อยนะครับผม แล้วก็ตัวเครื่องเครื่องนี้นะ ก็สามารถที่จะใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับผมผ่าน จี พี อาร์ เอส นะหรือ สองจี ได้นะครับผมก็จะช้าหน่อยนะ ความเร็วก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบหก เค นะ นี่ด้านหน้าของตัวเครื่องนะครับผม ด้านบนก็จะมีลำโพงสำหรับ แนบหูสนทนานะ มีโลโก้โนเกียนะครับ แล้วก็ถัดลงมาก็จะเป็นตัวหน้าจอ แล้วก็จะเป็นปุ่มกดตัวเลขนะครับผม ปุ่มควบคุมทิศทางนะ สี่ทิศทาง แล้วก็กดย้ำลงไปได้เพื่อการ confirm เมนูนะ มีปุ่มโทรออก ปุ่มวางสายนะครับ แล้วก็ปุ่มเลื่อนซ้ายขวานะครับ เช่นเดิมนะที่ปุ่มหมายเลขศูนย์นะครับผม หากเรากดค้างไว้ก็จะเป็นการเปิดเข้าสู่การใช้งานอินเทอร์เน็ตนะ อย่างนี้ถ้าเรากดค้างไว้นะครับผม ก็กำลังจะเปิดนะ แต่ตอนนี้เราไม่ได้มีอินเทอร์เน็ตนะครับผม ก็จะยังใช้งานไม่ได้เนาะ เดี๋ยวเราลองดูเมนูในตัวเครื่องกันสักหน่อยดีกว่านะครับผมว่า ให้เมนูอะไรมาบ้างนะครับผมที่เราสามารถกดใช้งานได้เนาะ สำหรับการใช้งานตัวเครื่องนะครับผม วิธีเข้าดูเมนูนะเราก็กดปุ่มตรงกลางได้เลยนะครับผมมันก็จะเข้าสู่หน้าเมนูนะ เมนูนะครับผมจะโชว์เป็นทีละหนึ่งอย่างนะครับผมไม่ได้โชว์รวมเป็นแบบกริดตารางอะไรอย่างนี้นะครับผมเราก็ต้องกดปุ่มเลื่อนด้านล่างนะครับผมเพื่อเลื่อนไปที่เมนูถัดไปนะครับผมมันมี อะไรบ้างนะครับผมในเมนูนะในเมนูนี้นะก็คือเข้ามาเราก็จะเจอข้อความก่อนนะครับผมข้อความก็จะเป็นทั่วไปนะ เป็น ถาดเข้าถาดออกนะ ถาดเข้านี่รู้สึกว่าจะเป็น ศัพท์ที่ดูเก่ามากเลยนะก็คือไว้สำหรับรับ เอส เอ็ม เอส ส่ง เอส เอ็ม เอส นั่นแหละครับผมส่งอีเมลนะครับผมในเมนูข้อความเนาะ ถัดลงมานะก็จะเป็นข้อมูลการใช้นะครับผมก็จะเป็น พวกเบอร์ที่ไม่ได้รับสายเบอร์ที่โทรออกนะครับก็เป็นประวัติการโทรนั่นแหละแล้วก็มีรายชื่อก็คือรายชื่อที่เราเมมไว้ในเครื่องนะครับ การตั้งค่าการตั้งค่าของตัวเครื่องนะครับผมก็จะมีรูปแบบนะก็จะเป็น โปรไฟล์นั่นแหละว่าเราจะ เลือกเปิดเสียงปิดเสียงเปิดสั่น อะไรประมาณนี้นะครับผมก็อยู่ในนี้นะเราตั้งค่ารูปแบบเสียงได้นะครับตั้งค่าหน้าจอตั้งค่าวันที่นะครับผมก็คือการการตั้งค่าของตัวเครื่องต่างๆก็จะรวมอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยนะครับผม ก็จะมีเมนูของคลังภาพนะ คลังภาพก็จะแยกเป็นนะครับผมเป็นภาพถ่ายเป็นวิดีโอคลิปนะเป็นกราฟิกนะครับผมเป็นเสียงนะครับเป็นบันทึกเสียงนะก็จะอยู่ในตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นสื่อนะเมนูสื่อก็จะมีให้เราเลือกใช้งานเป็นกล้องนะครับผมแล้วก็วิทยุแล้วก็เครื่องบันทึกเสียงนะครับผมตัวกล้องของเขานะ สามแสน พิกเซลนะครับผมตอนนี้เครื่องความจำเต็มด้วยนะเราอาจจะถ่ายภาพเพิ่มไม่ได้เนาะ ความจำของตัวเครื่องให้มาสี่เมกนะครับผมก็มันมันน้อยแหละ แล้วก็เราสามารถที่จะใช้โหมดกลางคืนได้นะครับผมถ่ายวิดีโอได้นะ การตั้งค่าของกล้องนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้นะ เราสามารถเลือกคุณภาพได้ มันก็จะเลือกแบบสูงปกติมาตรฐานนะครับ ความยาวของวิดีโอนะ เราก็เลือกได้ แล้วก็เสียงกล้องถ่ายรูปก็จะตั้งแบบให้มีเสียงชัตเตอร์ก็ได้หรือปิดเสียงชัตเตอร์ก็ได้นะครับผม วิทยุนะ เราก็สามารถเปิดใช้งานนะครับ แต่เราต้องเสียบหูฟังก่อนนะครับผม แล้วก็เป็นตัวบันทึกเสียงนะ เมนูถัดมาเป็น Organizer นะครับผม เป็นการพวกตั้งนาฬิกาปลุกนะครับผมดูปฏิทิน เป็นดูสิ่งที่เราต้องทำนะเป็น to do list ที่เราบันทึกไว้นะครับผม เป็นโน้ตต่างๆนะแล้วก็การเชื่อมต่อกับเครื่องอื่นๆนะครับผม แล้วก็มี wallet ให้เราเลือกด้วยนะครับ ส่วนเมนูถัดมานะก็จะเป็นแอปพลิเคชันนะครับ แอปพลิเคชันก็จะเป็นพวกเกมต่างๆเลยนะครับผม มันก็โหลดเพิ่มได้อีกนิดหน่อยนะ ถัดมานะครับก็จะเป็นบริการก็คือการใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับผม เราก็สามารถที่จะเปิดพวกเว็บไซต์ในการใช้งานได้นะครับผมสมัยนั้นเขาจะเรียกว่าเป็นการใช้งานผ่านเว็บนะ ก็หมดแล้วนะครับผมมันก็จะวนมาที่เมนูแรกนะ การใช้งานก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนะครับผมเพราะว่ามันไม่ใช่มือถือที่มี โอ เอส อะไรนะ เป็น feature phone ธรรมดานะครับผมการใช้งานเมนูก็จะไม่ซับซ้อนแบบนี้แหละ เมนูของตัวเครื่องก็จะมีประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเรามาพูดถึงการใช้งานของตัวเครื่องนะครับผมเครื่องนี้นะ ถ้าเราดูดีๆนะครับ เวลาเราเปิดขึ้นมาใช้นะ มันจะกางได้ไม่สุดนะครับผมเพราะว่าตัวบานพับของเขานะมันมีกลไกที่ช่วยให้เราสามารถกางเพิ่มได้อีกนิดนึงให้มันเป็นตรงๆแบบนี้เนาะไม่แน่ใจว่าการออกแบบแบบนี้มามันอาจจะช่วย save ไม่ให้มือถือมีความเสียหายหรือเปล่านะครับผมอันนี้เราก็ไม่แน่ใจเนาะแต่ผมว่ามันก็ทำมาได้ดีนะ เวลาถือใช้งานนะครับผมตัวจอมันอาจจะโยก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 ได้นะครับผมประมาณนี้นะส่วนที่ใครจะไปหามาเก็บสะสมนะครับ เรื่องที่ต้องระวังคืออะไรนะครับผมอย่างแรกก็คือแบตเตอรี่แหละ ตัวแบตเตอรี่ของเขานะครับผมมันก็จะค่อนข้างเสื่อมนะครับผมถ้ามันผ่านอายุมานานประมาณนี้ แต่ว่ามันก็ไม่ได้หาแบตเปลี่ยนยากเท่าไหร่นะครับผมตัวนี้มันใช้แบตเตอรี่เป็นแบบ วี แอล สี่ ซี นะก็เป็นแบตที่ใช้เยอะรองลงมาจากพวก วี แอล ห้า ซี นะสำหรับใครที่อยากจะลองหามาเก็บนะครับผมก็ลองหาดูนะ แต่ผมว่ามันก็มีไม่ค่อยเยอะนะครับผมรุ่นนี้เพราะว่าคนมันไม่ค่อยนิยมมากนะสำหรับการพาชม Nokia เจ็ดสองศูนย์ศูนย์ ก็มีประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้านะเราจะพามาชมมือถือในอดีตในความทรงจำรุ่นใดอีกนะครับผมฝากกดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะ หรือว่าใครอยากดูรุ่นใดนะครับผมลองคอมเมนต์บอกไว้ได้นะถ้าเรามีเดี๋ยวเราจะพาชมนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสำหรับ Nokia เจ็ดสองศูนย์ศูนย์ นะ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ